สวัสดีค่ะมื้อนี้วันที่ สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ พบกับอู่ช่างบอยมหาสารคามค่ะมื้อนี้อู่ช่างบอยลากพ่วงรถไถคันนี้มาส่งลูกค้าอยู่บ้านเหล่ากลางค่ะ ตำบลบัวคำ อำเภอโพธิ์ชัย จังหวัดร้อยเอ็ดจ้าลูกค้าเพิ่นเลือกเป็นรุ่นล้อเดี่ยวดั้มมือค่ะ คันนี้จะอ่ากว้างอยู่ที่เมตรหกสิบจ้ายาวอยู่ที่สองเมตรหกสิบจ้า สูงอยู่ที่เมตรหนึ่งค่ะ ลูกค้าเพิ่นอยากได้สเปคนี้ค่ะ อ่าเพลาคันนี้จะเป็นเพลาตัว เดี๋ยวเบิ่งเพลากันค่ะ คันนี้เป็นเพลาของตัว Nissan Big M ค่ะ จะเป็นร่าง C เป็นโตคัสซี่ค่ะ นี่ค่ะข้อลากประมาณนี้ค่ะ
อันนั้นถอดฐานยังวะ ถอดฐานหลังยัง
ช่างบอยจะเฮ็ดกล่องเครื่องมือให้แล้วก็มีขาตั้งเกี่ยวปรับค่ะ คันนี้จะบรรทุกได้ประมาณสองตันห้านี่แหละค่ะ เพราะลูกค้าเพิ่นแบบอยากได้ความยาวส่ำนี้ค่ะ กระทะเป็นกระทะไม้ค่ะ กระทะขอบสิบห้าเป็นยางเปอร์เซ็นต์ค่ะ ยางคันนี้สวยแบบสไตล์แบบยางออฟโรดค่ะ คันนี้จะพิเศษค่ะ อาด้านท้ายจะประมาณนี้ค่ะ คันนี้เพิ่นเลือกเป็นรุ่นฝาท้ายสองระบบจ้ะ เลือกด้านนอกเป็นสีส้มด้านในเป็นกระบะสีเขียว ถ้าเกิด เอฟ ซี คนใดที่ติดตามคลิปวิดีโอของอู่ช่างบอยทุกๆคลิป สามารถโทรสั่งจองกับช่างบอยได้ค่ะ อ่าช่องทางการติดต่อของช่างบอยก็จะมี Facebook อ่ามีช่อง YouTube ค่ะ แล้วก็มี TikTok ค่ะ อ่าก็จะเป็นช่องชื่อช่างอู่ช่างบอยมหาสารคามชื่อเดียวกันเลยจ้ะ ลูกค้าลองเข้าไปไปแอดเบิ่งค่ะ จากเพจก็คือกันค่ะ ของเพจกับอู่ช่างบอยมหาสารคามคือกันค่ะ สีสันลูกค้าสามารถเลือกเองได้จ้าบ่จำเป็นจะต้องเอาสีตามรถไถค่ะ อันนี้ก็จะเป็นด้านหน้าจ้าของอู่ช่างบอยก็จะมีแถมเสื่อจ้าแถมกล่องเครื่องมือ มีบันไดสองข้างแล้วก็หมวกด้านบนลูกค้านั่งได้วางของได้จ้าแล้วก็จะเจาะช่องแบบนี้ไว้ให้ลูกค้าไว้มองข้างหลังได้จ้าจะได้มองเห็น ข้อลากก็จะบิดได้ร้อยแปดสิบองศาจ้าอันนี้เป็นเพลาตันขนาดสองนิ้วจ้านี่ค่ะ บิดได้ว่ามันข้อตายค่ะ ข้อดีคือ เวลาตกหลุมตกหยังพ่วงมันจะบ่ได้คว่ำจ้ะค่ะ มันบิดได้มันดิ้นได้ข้อก็จะซับให้แข็งๆแบบนี้ทุกคันละจ้า อันนี้ช่วงล่างค่ะช่างบอยก็จะค้ำด้านด้านหน้าแบบนี้ไว้ให้จ้าละกะ เพลาก็จะเป็นเพลาของตัว Nissan Big M ค่ะจะดามให้แข็งๆเลย ถ้าเกิดเพลามีปัญหาลูกค้าสามารถโทรบอกช่างบอยได้จ้าแรกๆช่างบอยจะเอาเส้นใหม่ไปถ่ายให้จ้าบ่ได้ซ่อมนะจ้าคือถ่ายให้ใหม่เลยจ้าที่รับประกันโครงสร้างรับประกันเพลาค่ะ ถ้าเกิดสั่งกับอู่ช่างบอย ลูกค้าไว้ใจเลยจ้าอุ่นใจเลยช่างบอยดูแลให้ค่ะ เวลาช่างบอยเอาพ่วงไปส่งลูกค้าค่ะ ส่วนมากเลยแหละ จะให้ลูกค้าเอารถไถมาลองใส่เบิ่งทุกคันค่ะ ยกเว้นแบบรถไถลูกค้าบ่ได้อยู่บ้านจ้ะ คันนี้เอามาใส่กับตัว แอล สี่สิบ ค่ะ ยี่ห้อคูโบต้าขนาด สี่สิบ แรงม้าค่ะ ถ้าเกิดรุ่น สี่สิบ แรงก็ต้องเลือกใส่เป็นรุ่นแบบเพลากระบะนี่แหละจ้ะ มันจะได้สมส่วนกัน ลูกค้าเพิ่นก็เลือกเป็นพ่วงสีส้มจ้ะ ให้มันสมเหมือนตัวรถไถลูกค้าจ้ะ ช่องทางการติดต่อของอู่ช่างบอยก็จะมีหลายช่องทางจ้ะ ของช่องทาง Facebook ก็จะชื่ออู่ช่างบอยมหาสารคาม อ่า จะมีเป็นชื่อเพจจะชื่อเดียวกันจ้ะ อู่ช่างบอยมหาสารคามคือกัน แล้วก็จะมีอยู่ใน TikTok ก็มีเด้อจ้ะ TikTok ก็อ่า อู่ช่างบอยพ่วงซิ่งเนี่ยจ้ะ ที่เพิ่นตั้งชื่อไว้ก็ลองเข้าไปค้นเบิ่งจ้ะ เวลาช่างบอยเพิ่นไปส่งพ่วงจ้ะ เพิ่นจะลง เพิ่นจะลงแบบอัปเดตความเคลื่อนไหวตลอดค่ะ ส่วนมาก Facebook ส่วนตัวก็ ก็จะลงแหน่บ่ลงแหน่ค่ะ อาจจะส่วนมากจะใน YouTube จะลงตลอดจ้ะกับ TikTok ค่ะ ลงให้แบบอัปเดตให้ เอฟ ซี เบิ่งค่ะ ว่าส่งจริงแล้วก็ไปส่งไสแบบมื้อนี้พาไปเที่ยวไสประมาณนี้แหมจ้ะ ถ้าเกิดลูกค้าอยากได้ก็โทรสั่งซื้อกับช่างบอยได้เด้อจ้า เบอร์โทรช่างบอย ศูนย์หกสอง สามสี่หนึ่ง เจ็ดสี่สี่หนึ่ง จ้า
หอยครับหอยไปสืบซื้อหอยบ้าง เล่นแต่สองตัวอยู่นี่แจ๊กแจ๊กคือตั้งตัวอยู่หันตัวสามสี่นี่
อันนี้ก็เปิดข้างได้จ้า ส่วนราวบนก็ถอดออกได้จ้า ของอู่ช่างบอยรับประกันโครงสร้างรับประกันเพลาทุกคันละจ้า ถ้าลูกค้าเอาไปใช้มีปัญหาหยังก็โทรเข้ามาแจ้งปัญหาช่างบอยได้จ้า คันนี้เป็นฝาท้ายสองระบบค่ะ เดี๋ยวระบบที่สอง อันนี้เปิดลงแบบนี้เหมือนรุ่นธรรมดาค่ะ
สามสี่ก็ลูกพี่อยู่เป็นบ่
ครับ
แต่ปลดปลดแบบนี้
เวลาเรากดมันขึ้นแมนบอมันสูงแมนบอ อ่า เนี่ยมันจะสูงประมาณนี้
ส่วนมากเราสิโยนขึ้นไปตัดข้างบน
แมนเอาอันเนี้ยไว้ เอาไว้ตรงนี้
เอาบัน เอาราวเสียบ
มัน ราวบนนี่เสียบไว้นี่
เสียบตรงบันไดไว้ค่ะ มันจั่งสิแล่นไปนำรถ
เจาะไว้นี่
จั่งบ่ได้ย่างขึ้นมาเก็บประมาณนี้ค่ะ
แมนเจาะยังไม่ได้เดินตามเก็บ พอมันใกล้เต็มแล้วก็เอากลับมาเสียบ
คันนี้หล่อที่สุดในหมู่บ้านค่ะ หล่อที่สุดในหมู่บ้านเหล่ากลางแล้ว
เอาไว้ช่องแยกเลยเด้อ
ดูล้อหลังค่ะ ล้อหลังไม่คัดคอลากนะ
อ๋อ ไว้ช่องแยกเลยเด้อ
นี่ค่ะ เลี้ยวได้สบาย เอฟ ซี คนไหนสนใจสั่งซื้อได้เลยค่ะ สั่งตอนนี้ได้ประมาณช่วงเดือนปลายเดือนเมษายนนะคะ เลี้ยวง่ายๆสบายๆเลยค่ะ
ไปไปครับไปไป
เสร็จเรียบร้อย